วันนี้เป็นวันแห่งสมมุติ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจสมมุตินี้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อทำคุณงามความดีระหว่างปีเก่ากับปีใหม่ อีกไม่กี่วินาทีที่จะถึง ตามสมมุติโลกว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังที่พูดให้ฟังบ่อยครั้ง วันนี้ก็คือปีเก่าวันพรุ่งนี้ก็คือปีใหม่ มันก็ปีเก่าปีใหม่อยู่นี้ตลอดไปตลอดไปแต่ตลอดมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมา ก็เหมือนคนเกิดแล้วก็ต้องตายเกิดแล้วก็ต้องตายสัตว์โลกเกิดแล้วก็ต้องตายไม่มีใครที่จะเป็นอมตะ ผู้ที่เป็นอมตะได้ก็คือจิตอรหันต์เท่านั้นนั่น จิตอรหันต์นี้เป็นอมตะตลอดอนันตกาลไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ตลอดอนันตกาลตลอดอนันตกาลคือจิตอรหันต์ นั่นสว่างสวายข้อสามแดนโลกธาตุ ที่พวกเรานี้ยังเวียนว่ายตายเกิดยังเกิดยังแก่ยังเจ็บยังตาย และการเกิดก็เกิดตามกรรม บางทีก็เกิดเป็นมนุษย์บางทีก็เป็นเทวดา ทำฌานทำญาณได้ก็ไปพรหมโลกทำอรูปฌานได้ก็ไปอรูปภพ หมดบุญจากอรูปภพหมดบุญจากพรหมหมดบุญจากเทวดา หมดบุญจากมนุษย์ ก็ต้องตกนรก ออกจากนรกก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ไม่มีวันที่จบสิ้น พวกเราคิดว่าจะเป็นมนุษย์ตลอดไปเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องเป็นเปรตต้องเป็นอสุรกายต้องตกนรก เป็นของมันอยู่งี้ พอกลับมาออกจากนรกเออพอมีบุญหนุนอยู่บ้างเกิดในมนุษย์ พอเป็นมนุษย์ได้แต่เป็นมนุษย์ที่ยากจนเพราะไม่ได้ทำบุญอะไรไปมาก ขอทานก็มี ให้อยู่ให้กินด้วยความลำบากเพราะการทานะบารมีสร้างทานบารมีไม่มาก นั่นแหละก็เหมือนเทวดา เวลาที่ไปเกิดเทวเป็นเป็นไอไปเกิดในเทวโลกเป็นเทวดา เป็นเทวดากิ๊กก็มี เทวดาศักดิ์น้อย ไม่ใช่เทวดาศักดิ์ใหญ่เทวดาเกิดปั๊บไม่มีปราสาทก็มี เห็นไหมล่ะไปอาศัยบ้านอาศัยปราสาทเทวดาตนอื่นอยู่หรือเทพธิดาตนอื่นอยู่ นั่นเทวดากิ๊กก็มี นั่นเทวดาที่ พร้อมหมดด้วยทรัพย์สมบัติที่เป็นทิพย์ก็มี มันก็เหมือนมนุษย์นี่แหละมันมันไม่ได้เกินกัน นั่นจะบอกว่าเออเขามีความสุขที่สุดอย่างนั้นอย่างนี้พระพุทธเจ้าพูดถึงความสุขที่สุดพระพุทธเจ้าก็จะยกโน่นอรูปภพ สุขในอรูปภพ ไม่ได้แตกต่างกันกับมหาปรินิพพานแต่สุขต่างกันที่บอกว่ามีอายุแค่นี้เอง อรูปภพมีอายุ แต่มหาปรินิพพานไม่มีอายุเป็นอมตะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ อย่างนั้น ถ้าใครไปถึงจุดนั้นแล้ว ก็จะเข้าใจเองว่ามหาปรินิพพานเป็นยังไง นิพพานพรหมนิพพานพรหมเออ ส่วนมากก็จะไปนิพพานพรหม ได้ฌานได้ญาณก็คิดว่าตรงนี้เลยตรงเย็นๆนี่เลย ตรงว่างๆนี่เลย เป็นอารมณ์ของพระกรรมฐานไอ้เป็นอารมณ์ของจิตก็ยังไปหลงจิตหลงอารมณ์สเปตมาอนัตตามันไม่เกิด ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องหลงทาง เพราะทางนี้เป็นสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง เราตถาคตเป็นผู้บอกทางเท่านั้น เป็นผู้แนะนำคำสอนเท่านั้น นี่เธอเดินเอง ทางนี้เราตถาคตเป็นผู้บอกทางเท่านั้น เธอจะเดิน ก็สาธุถ้าเธอไม่เดินก็แล้วไป นี่ทางเดินไปนรกอย่างนี้ทางเดินไปสวรรค์อย่างนี้ทางเดินเป็นมนุษย์อย่างนี้ทางเดินไปพรหมโลกอรูปพรหมเป็นอย่างนี้ สัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนี้นี่ทางเดิน เราจะเดินไหมนี่พี่นาดูนี่เดินไหม เราตถาคตเป็นผู้ชี้ทางบอกทางเท่านั้นเธอจะเดินหรือไม่เดินสิทธิเสรีภาพของเธอ นี่เราจะเดินไหมล่ะ พระเจ้าบอกแล้วนี่ชี้ทางดีแล้วนี่ นี่ศีลวิสุทธิ ศีลห้าบริสุทธิ์พุทธผ่องแบบนี้ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามลักทรัพย์ ห้ามผิดลูกผิดผัวผิดเมียกัน ห้ามพูดปดมดเท็จห้ามดื่มสุราได้ของมึนเมาต่างๆถ้าใครทำได้ห้าข้อปั๊บไม่มีที่ขาดตกบกพร่องก็แสดงว่าศีลวิสุทธิของฆราวาส ก็สามารถสมมรรคสมผล จิตหลุดพ้นจากอาสวะ โคนอวิชชาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเหมือนกัน เป็นพระนาคาก็ได้เป็นพระสกิทาคาก็ได้เป็นโสดาบันก็ได้ นี่ศีลวิสุทธิเกิด ศีลแปดก็เหมือนกันอปรมัจจริยานั่น ไม่มีคำว่าจะให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย กับสิ่งนี้ ตัวนั้นกาเมกาเมคือไม่ผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันแต่อปรมัจจริยาตัวนี้ไม่ให้สนใจเรื่องของกาม ระหว่างหญิงระหว่างชายไม่ให้ยุ่งของพวกนี้ นั่น กินข้าว รับประทานอาหารเพียงครั้งเดียว ไม่ตกแต่ง ตัวเองให้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะปะแป้งแต่งกาย ทัดเครื่องทรงของหอมเพื่อให้เกิดกามราคะ ความมากๆในกาม ไม่นั่งที่นอนที่สูงใหญ่ข้างในมีนุ่นและสำลีเพิ่มเข้าไป ถ้าทำได้ทั้งแปดข้อศีลวิสุทธิเกิดเมื่อศีลวิสุทธิเกิดนี่เลยมรรคผลเกิดโสดาสกิทาคานาคาและอรหันต์เกิดปั๊บ เห็นไหมล่ะศีลห้าถ้าบริสุทธิ์ผู้หญิงปรารถนาเป็นผู้ชายก็ได้ ศีลแปดบริสุทธิ์ผู้หญิงปรารถนาเป็นผู้ชายก็ได้ ปุ๊บปั๊บเลยนะ สมมุติบริบูรณ์อำนาจศีล ทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่ารักษาศีลเพียงวันหนึ่ง ศีลห้า เพียงศีลห้าวันเดียวนี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ สอนลูกศิษย์ลูกหาเออพวกเราเป็นฆราวาสญาติโยมไม่สามารถที่จะรักษาศีลห้าได้สมบูรณ์บริบูรณ์นะแต่วันพระ ให้สมาทานศีลห้า อยู่บ้านอย่าไปทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดศีลห้ามีปาณาติบาตเป็นต้น มีลักของคนนั้นคนนี้เป็นต้นผิดลูกผิดผัวผิดเมียกันดื่ม พูดปดโมเจสดื่มสุราด้วยของมึนเมาต่างๆอย่าให้มีสมาทานศีลห้าทุกวันพระเถิดพอแค่นี้ก็เป็นบุญกุศลมากจนประมาณไม่ได้แล้วเห็นไหมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสอนอุบาสกอุบาสิกา ดูที่อำนาจศีลสังสารร้อยหลังพันหลังนี่ ก็ยังไม่เท่าตัวเองมีศีล ฟังให้ดีนะลูกนะ ศาลาก็สอนให้ลูกมีศีลไม่ได้ ลูกต้องสอนลูกเอง สอนให้ตัวเองเป็นคนดีสอนเอง แม้มีครูบาอาจารย์พร่ำสอน ถ้าเธอไม่ทำก็ไร้ผล ต้องทำเอง อยากเป็นคนดีต้องทำเองอยากรักษาศีลต้องทำเอง แต่ศาลานี่ให้คนอื่นทำก็ได้ ให้พวกขี้เหล้าเมาสุราเป็นช่างทำก็ได้ ทำแล้วก็อยู่อย่างนี้ เป็นที่อยู่ของพวกสัตว์พวกนกหนูปูปีกพวกมอด พวกมดนี่พวกไอ้ตุ๊กแกพวกงูพวกอะไรเต็มอยู่นี่นะ พวกคางคกพวกจิ้งจกพวกตุ๊กแกเต็มอยู่เราก็เห็นอยู่นี่ พวกแมลงต่างๆก็เต็มอยู่นั่น ก็สอนเราไม่ได้มีหน้าทานร้อยครั้งพันครั้งขาดพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจศีลที่เรารักษาเพียงวันหนึ่ง อันนี้ก็หลักธรรมะคำสอนพระเจ้า แต่พวกเรามันไม่ยอมที่ ทานเลิศทานประเสริฐ ถ้าใครได้ทานแล้วจะมีบุญมากมีอานิสงส์มากก็ไม่ได้ค้านแต่มันต่างกันกับที่เราปรับเนื้อปรับตัวปรับสภาพแห่งการเป็นคนดีมีศีลมีธรรม แม้เธอสร้างศาลาร้อยหลังพันหลังไปผิดลูกผิดเมียเขาก็เท่าเก่าไปดื่มสุราเมรัยก็เท่าเก่าไปโกหกหลอกลวงเขาก็เท่าเก่า ไปลักทรัพย์เขาก็เท่าเก่า ไปทำปาณาติบาตไปฆ่าคนนั้นคนนี้ก็เท่าเก่ามันไม่มีประโยชน์ เข้าใจอย่างตอนนี้นั่นแต่เมื่อทำตัวเองให้เป็นศีลให้เป็นผู้มีศีลมีธรรม ไม่ได้มากมาก อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้นั้นเลเลิศผู้นั้นเลประเสริฐ การปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญกว่าอามิสบูชา สร้างโบสถ์สร้างศาลาถวายคืออามิตรบูชา แต่ปฏิบัติศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคือเป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ต่างกันละฟ้ากับดินในสมัยปัจจุบัน แล้วพี่ไปแล้วก็อ้าวมามาทำบุญ เห็นไหมล่ะ สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่ไม่เคยสอน ใจตัวเองเลยว่าให้สร้างคุณงามความดี มันจะได้อะไร และคำสอนพระเจ้ามีอยู่นะลูกนะทานร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลเพียงร้อยครั้งรักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าอำนาจภาวนา การภาวนายากมากที่สุดต้องบังคับจิตบังคับใจตัวเอง